รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ในปัจจุบันการเกิดอุทกภัยถือเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราไม่ควรมองข้ามครับ เนื่องจากปัญหาอุทกภัยเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว โดยที่เราไม่ทันได้ตั้งตัว อันตรายจากปัญหาอุทกภัยนั้น นอกจากจะสร้างความเสียหายให้บ้านเรือนและทรัพย์สินแล้ว ยังส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของเรา อย่างไรก็ตามครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเมื่อเกิดปัญหาดังกล่าว นั่นก็คือการมีสติ เตรียมพร้อมรับมือต่อปัญหานั้นๆครับ ความปลอดภัยในเรื่องการใช้ไฟฟ้าในขณะเกิดอุทกภัยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญครับ เราจะมีวิธีการป้องกันและดูแลอุปกรณ์ไฟฟ้าได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยได้อย่างไร หากเกิดอุทกภัย วันนี้ครับเราจะมาเตือนผู้ใช้บริการในเขตพื้นที่บริการของการไฟฟ้านครหลวง ที่มีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมสำหรับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามชมในรายการกันเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกับผมณัฐพลรัตน์นิพนธ์กับรายการในหลวงในดวงใจ MEA DEE Mission ภารกิจต่อยอดสู่วิถีชีวิตอนาคตครับ คุณผู้ชมครับ จากข้อมูลเบื้องต้นที่ผมได้นำเสนอไปนั้นนะครับ ทางการไฟฟ้านครหลวงได้มีความห่วงใยในเรื่องของความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้าของประชาชน ที่อาศัยอยู่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา และบริเวณลำคลองต่างๆครับและในวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปเตรียมความพร้อมเพื่อป้องกันอันตรายที่เกิดจากการใช้ไฟฟ้า เมื่อเกิดน้ำท่วมในช่วงหน้าฝนกันครับ เพราะผู้ใช้บริการในเขตพื้นที่ให้บริการของทางการไฟฟ้านครหลวงนั้น มีหลายพื้นที่ที่อาศัยอยู่ใกล้เคียง หรือติดกับบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ และหากเกิดน้ำไหลบ่าจากพื้นที่ภาคเหนือ ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งทำให้ผู้ที่อาศัยรอบๆพื้นที่ที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะได้รับผลกระทบครับ ทางการไฟฟ้านครหลวงจึงได้เล็งเห็นถึงความปลอดภัยของผู้ที่อาศัยใกล้กับบริเวณพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมครับ ว่าถ้าเกิดน้ำท่วมแล้ว เราควรเตรียมรับมือป้องกันอันตรายจากกระแสไฟฟ้า และการใช้ไฟฟ้าได้อย่างปลอดภัยด้วยวิธีใดบ้าง โดยในวันนี้ครับ เราได้รับเกียรติจากคุณภูลลาภเมฆเข็มทอง วิศวกรไฟฟ้า การไฟฟ้านครหลวง มาเป็นวิทยากรผู้ให้ความรู้กับเราครับ สวัสดีครับพี่กุ๊กครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วนะครับพี่กุ๊ก <laughs> พี่กุ๊กครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันถึงประเด็นในวันนี้กันเลยดีกว่านะครับ
ครับ ยินดีครับ ครับ
จากสถานการณ์น้ำเหนือที่ไหลบ่าลงมาเนี่ยทำให้หลาย ๆ พื้นที่ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเกิดน้ำท่วมขังขึ้น ทีนี้เนี่ยพื้นที่ในเขตบริการของการไฟฟ้านครหลวงมีพื้นที่ใดบ้างครับที่ประสบกับปัญหาน้ำท่วมในทุก ๆ ปีครับ
พื้นที่เสี่ยงนะครับของเขตพื้นที่ให้บริการของการไฟฟ้านครหลวงนะครับ
ฮะ ครับ
ก็จะเป็นพื้นที่ที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับหรือริมคลองต่างๆนะครับที่เป็นสายของแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ
นะครับซึ่งทางการไฟฟ้านครหลวงเองเนี่ยก็มีความห่วงใยนะครับในความปลอดภัยของผู้ใช้ไฟที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นนะครับ
ครับผมแล้วพอเกิดน้ำท่วมขึ้นแล้วเนี่ยครับเราจะมีวิธีการปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างอะครับ
ถ้าเกิดน้ำท่วมนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยผู้ใช้ไฟเนี่ยต้องมีความระมัดระวังนะครับในการใช้ไฟสูงขึ้นนะครับโดยที่จะต้องตรวจสอบนะครับในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยว่าปลั๊กไฟนะครับสายไฟหรืออุปกรณ์รวมทั้งมิเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยอยู่ในระดับที่น้ำท่วมถึงหรือเปล่านะครับถ้าอยู่ในระดับที่น้ำท่วมถึงเนี่ยก็จะต้องย้ายนะครับหรือยกระดับอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยให้สูงขึ้นนะครับ
ครับผมทีนี้ครับถ้าน้ำท่วมใกล้จะถึงมิเตอร์ไฟฟ้าแล้วเนี่ยทางการไฟฟ้านครหลวงจะมีวิธีการปฏิบัติงานยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าอย่างนี้นะครับถ้าเกิดกรณีนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็ให้ผู้ใช้ไฟนะครับรีบติดต่อนะครับไปที่การไฟฟ้านครหลวงทั้งสิบแปดเขตนะครับนะครับหรือที่ MEA Call Center หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ แจ้งให้กับเจ้าหน้าที่เนี่ยเพื่อมาย้ายยกระดับเครื่องไฟฟ้าเนี่ยให้สูงกว่าระดับที่น้ำท่วมนะครับ
ครับผมเอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้นะครับเราพักกันสักครู่ก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการช่วยเหลือผู้ประสบอันตรายจากกระแสไฟฟ้ากันครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
นับวัน อากาศยิ่งร้อนมากขึ้น พายุฝน รุนแรงขึ้น นับวัน ธรรมชาติยิ่งแปรปรวน เกินคาดเดา พวกเราพนักงานการไฟฟ้านครหลวง จึงต้องพร้อมทุกวินาที ทั้งคน ทั้งเครื่องมือ และระบบต้องพร้อมรับทุกสถานการณ์ เพื่อมอบความสุข และอนาคตที่สดใส ให้กับสามเมืองนี้ การไฟฟ้านครหลวง
กลับมาในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อนะครับ เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของอันตรายที่เกิดจากกระแสไฟฟ้านะครับ ว่าจะต้องมีการช่วยเหลือผู้ที่ประสบอันตรายจากกระแสไฟฟ้าอย่างไรบ้างนะครับ
ครับ
พี่กุ๊กครับ ถ้าเกิดว่ามีผู้ประสบอันตรายจากกระแสไฟฟ้าอย่างเช่น ไฟดูดอย่างเงี้ยครับ เราจะมีวิธีการช่วยเหลือยังไงบ้างครับ
ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ควรจะต้องรีบปลดสวิตช์คัทเอาท์ออกนะครับเพื่อตัดกระแสไฟฟ้านะครับก็หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องรีบช่วยออกมาจากจุดที่โดนไฟฟ้าดูดนะครับโดยที่เราจะหาผ้าแห้งนะครับไม้แห้งนะครับเพื่อใช้ในการผลักหรือดันคนที่โดนไฟฟ้าดูดออกจากจุดนั้นนะครับเพื่อลดอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับคนที่โดนไฟดูดคนที่เข้าไปช่วยเหลือนะครับมีข้อพึงระวังว่าไม่ควรไปแตะโดนตัวของผู้ประสบภัยโดยตรงนะครับ
ครับผม และหลังจากที่เราช่วยออกมาจากจุดที่โดนไฟฟ้าดูดแล้วใช่ไหมครับจากนั้นเนี่ยเราจะสามารถช่วยเหลือได้ยังไงต่อครับ
ครับ วิธีการนะครับก็คือเราก็ต้องรีบดำเนินการปฐมพยาบาลนะครับผู้ที่โดนประสบไฟฟ้าดูดนะครับก็อาจจะใช้วิธีการ ซี พี อาร์นะครับหลังจากนั้นเสร็จจาก
ครับ
ซี พี อาร์ แล้วเนี่ยเราก็จะต้องรีบนำตัวผู้ประสบภัยเนี่ยส่งโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุดนะครับ
เอาละครับ สุดท้ายอยากให้พี่กุ๊กช่วยฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
ทางการไฟฟ้านครหลวงนะครับก็มีความห่วงใยนะครับผู้ใช้ไฟที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงต่างๆนะครับก็ขอให้ตรวจสอบนะครับปลั๊กไฟนะครับมิเตอร์ไฟให้อยู่ในระดับที่น้ำท่วมไม่ถึงนะครับรวมทั้งเนี่ยถ้าต้องการจะย้ายนะครับ
ครับ
อุปกรณ์ต่างๆให้อยู่ที่ระดับสูงกว่าน้ำท่วมเนี่ยก็สามารถติดต่อไปได้ที่การไฟฟ้านครหลวงเขตทั้ง สิบแปด เขตนะครับ
ครับ
หรือที่ MEA Call Center หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ โดยการย้ายทั้งหมดเนี่ยเพื่อความปลอดภัยแล้วเนี่ยทางการไฟฟ้านครหลวงก็ไม่คิดค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นเลยนะครับ
ครับผม เอาละครับ และในวันนี้นะครับเราก็ได้ความรู้และความเข้าใจต่างๆ มากมายเลยแหละครับ เกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันอันตรายที่เกิดจากกระแสไฟฟ้าเมื่อเกิดน้ำท่วมขึ้นครับ วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่กุ๊กที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ครับ
สัปดาห์หน้ารายการในหลวงในดวงใจ MEA DEE Mission จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับไฟฟ้าแรงสูงกันครับ เราจะได้รู้ว่าทำไมเราถึงต้องใช้ไฟฟ้าแรงสูง ไฟฟ้าแรงสูงนั้นต่างจากกระแสไฟฟ้าทั่วไปอย่างไร มีความอันตรายมากน้อยเพียงใด และที่สำคัญหากท่านผู้ชมจำเป็นต้องมีการปฏิบัติงานใกล้บริเวณแนวไฟฟ้าแรงสูงจะต้องทำอย่างไร สัปดาห์หน้ามีคำตอบรอติดตามชมกันได้นะครับ และทั้งหมดที่เราได้นำเสนอไปนั้น นั่นก็คือความห่วงใยของการไฟฟ้านครหลวงที่มีต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของค่านิยมของการไฟฟ้านครหลวงที่ว่าระบบไฟฟ้ามั่นคง บริการมั่นใจ ห่วงใยสังคมครับ วันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้ว คุณผู้ชมครับ ใช้ไฟฟ้าด้วยความใส่ใจเพื่อความปลอดภัยและประหยัดนะครับ สัปดาห์หน้าอย่าลืมกลับมาพบกับรายการในหลวงในดวงใจ MEA DEE Mission ได้ใหม่ ทุกวันเสาร์ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ